ครับครับ
ครับสวัสดีครับครับครับ
มื้อนี้ก็มาฮอดเฮียนฮอดซ่านพ่อแก่นครับพ่อพี่น้องครับเฮาก็มาติดตามตัวเลขคำนวณพ่อแก่นนะครับ ซึ่งสองงวดติดมานี่ให้ว่า ร้อยล่มบนเลยวันต่อไปเนาะให้ว่ามาเขาค่าเขาเนี่ยสามแปดบ่
ครับครับ ครับสามแปด
สามแปดเนาะพ่อแก่นเนาะ
แล้วก็วิ่งสามให้วิ่งสามเน้นๆ
ครับ
กับสามกับหก
ครับผม
กับสามกับเก้าสาม
เว้าเว้าดังๆเลยเด้อพ่อแก่นเด้อเพราะว่า มันบ่ใครได้ยิน อืม แล้ววันนี้ สำหรับ งวดที่ผ่านมานี่คนถือน้ำไหลบ่พ่อแก่น
อันเรื่องถือกหลายหรือบ่ถือกหลายนี่ บ่ฮู้นำเพิ่น แล้วก็บ่ฮู้เพราะว่าบ่โทรมาบอกเด้
อืม โอ
แต่ตามที่ได้ไปนี่คือให้ไปหมดทุกคนว่าแต่ผู้ใดมา
้ โอ้ครับผม
แต่บ่ปิดบังนะ
ครับผม
แม้นแม้แต่โทรมาถามในส่วนตัวก็บอกไปเบิดเลยแบบว่าบ่ปิด้บังให้ให้ได้อยากให้ได้ทุกคนเด้
โอ
ให้ว่า แล้วตั้งแต่บุญวาสนา
ครับผม
เออแล้วแต่ดวงเนาะคันให้ไปแล้วบ่ซื้อก็จำเป็นว่าหั่นเนาะ
ครับ ครับผมครับ
เอออันเรื่องนั้นของธรรมดาคันให้ไปแล้วบ่ซื้อหรือว่าทุนบ่พอหรือว่าไปเห่อใส่ตัวอื่นจังซี่
ครับ ครับผม
เออคันทิมตัวนี้ก็มันผิดไปก็ บ่ได้ซื้อว่าซั่นก็จำเป็นจำเป็นสำหรับดวงแต่ละคน
ครับผม ดวงไขมัน
เออบ่คือกันแม่น
เอออันนี้ก็ว่ากันบ่ได้
ว่ากันบ่ได้
อืม ครับ เอาก็ถือว่าโชคไปมามันแต่ว่าสำหรับงวดนี้พ่อแก่นพร้อมแล้วที่สิ อ่าบอกแนวทาง
เออ
ครับ
ก็ก็
จะได้มื้อนี้ขอเบอร์โทรเบอร์โทรนำแหน่เด้อพ่อแก่นเด้อมีหลายท่านหลายคนบอกว่าขอเบอร์โทรพ่อแก่นให้แหน่ว่าซั่น
ทางเลย อืมอืมเอาเอาได้ได้ได้
อาจจะได้โทรถามสอบถามรายละเอียด
อืม
แต่ว่าสำหรับพ่อแก่นนี่มีชุดพิเศษอยู่เด้อพ่อพี่น้องหลังจากที่ให้ไปแล้วพ่อแก่นมีชุดพิเศษ หรือว่าชุดพิเศษในกรณีจังไรนะให้พ่อพี่น้องโทรถามพ่อแก่นเองนะครับ มีชุดพิเศษนะครับ
ครับ ครับครับจะมีสุดพิเศษ
ชุดที่ให้นี่คือชุดธรรมดา
สุดธรรมดา
ครับ มีชุดพิเศษอีก
อ่า
ครับ ชุดเน้นๆวันต่อไป
สุดพิเศษพิเศษนี่ถ้าเอาช่วง เอ่อช่วงวันที่อ่า วันที่สิบสี่
วันที่สิบสี่
สิบสี่
โอ้สิบสี่สิบห้าสิบหกใครว่า
แม่นโอกาสยังหลายเนาะ
โอ้โอกาสยังหลายพอ
อืมแต่วันที่สิบสี่แต่
อ่ะ
แต่ตามจริงแล้วถ้าให้ไปงวดนี้ก็คิดว่าบ่พลาดเด้
มอง
แม่นให้ต้นต้นงวดก็ก็คิดว่าบ่พลาด
ครับผม
เออแม่นถึงว่าเป็นธรรมดาก็ก็บ่พลาดเพราะว่าเฮ็ดออกมาแล้วก็ก็ความมั่นใจน่ะมะ
ครับผม ครับผม
ความความในมั่นใจการกระทำ
อืมครับผม
ก็คิดว่าให้ไปแล้วบ่อนว่าสิให้แบบลมๆแล้งๆเด้
ครับผม
เออต้องให้มีความมั่นใจจะค่อยให้ออกไป
ครับผม
ก็คิดว่าสิบ่ให้พลาด
ครับ
อืม
แต่ว่าสำหรับผู้ใดที่ อยาก มีอยากได้เป็นกรณีพิเศษหรือว่าจังไดก็โทรถามพ่อแก่นได้
เออเออนั่นจะค่อยโทรถามช่วงวันที่สิบสี่
ครับผม
จะให้ไปอีกจะให้ตอบให้อีก
ครับผม คือคือสินำเสนอออกอากาศในวันที่สิบสี่เขาสิค่อยค่อยสิปล่อยชุดนี้
ครั้งหนึ่ง
แต่ว่าคันผู้ใดอยากรู้ก็นั่นก็โทรถามได้
แม่นโทรถามได้
โอ้ครับผม
ถ้าผู้บ่รู้ก็โทรถามได้
ครับผม
ถ้าผู้รู้แล้วก็เบิ่งไปตามนั่นล่ะตามคลิปเนาะ
ครับ อ่ะเริ่ม ปฏิบัติการทั้งตัวบัดเนาะ ใส่ละกระดาษให้เฮา
เอากระดาษมาเดี๋ยวอันใดให้เขียน
วันนี้ก็เป็นคือเก่ามีชุดบนชุดล่างคือเก่าบอกว่า
แม่นแม่นมีบุญมีหลังคือเก่านี่แหละ
อืมคำนวณเรียบร้อยแล้วนะครับโปรแกรมคำนวณเรียบร้อยเดี๋ยวขออนุญาตแผ่นกล้องลง
บน สิบหกตุลาคมหกสี่เด้อ
เออ ครับผม อันนี้เบิ่งหัวกลับกันเด้อเนื่องจากว่าเพิ่นต้องหันหัวเข้าหาเจ้าของ
สิบหกตุลาคม
ครับผม
สิบหกตุลาคมนี้งวดประจำวันที่สิบหกตุลาคม
ครับ
เด่นหก
เด่นหก เด่นหกบนหรือล่างพอ
เด่นหกเด่นแปด เด่นหกกับแปดเด้อ
ครับ
คำว่าบนคันเฮาว่าบนมันออกล่างก็เป็นได้นี่คือของบ่มีหักเออ้แต่ว่า
โอ
แต่ว่าถือว่าเป็นตัวเด่นให้เนาะคือคือที่ให้ไปแบบเก่าๆน่ะนะ
ครับ
แบบเก่า เด่นหกกับแปดวิ่งหกกับวิ่งแปดคือเก่านี่แหละ ตัววิ่งมันนะ
ครับ
วิ่งหก วิ่งแปด หกกับแปดนี่เป็นตัวเด่น แล้วถ้าหากว่า เพิ่นบ่มา นำกัน เพิ่นบ่มานำกันเด้อ
ครับ
คันเพิ่นบ่มานำกันหกกับแปดนี่เพิ่นสิมากับตัวใด แปดนี่สิมากับตัวใดถ้าบ่มากับหก
โอ้งวดงวดนี้ให้ให้จักคู่นี่ว่าให้บนจักคู่ให้ล่างจักคู่นี่
นี่นี่นี่เฮ็ดเฮ็ดไว้ตามนี่ล่ะนี่
อ๋อมันคือส่งหน่อยก็สูงวดกันนี่
เออมันสิน้อยก็สูงวดเด้
ครับ
งวดนี้น้อยก็สูงวด
อืม
ถ้าหากว่าคือตัวเด่นแล้วนี่ตัวนี้วิ่งตัวนี้วิ่งเนาะเป็นอันว่าจับคู่ให้เราได้นี่
ครับ หกกับแปดนี่
เออหกกับแปดนี่เด้อ
หกแปดมีโอกาสจับคู่กัน
เออไม่จับคู่กันไว้แล้ว แต่สิให้เขียนจำลงอีกก็ได้
ครับ
เขียนจำลงไปอีกไว้อ่า จับคู่ให้ มันจะมีอยู่แค่นี้ แล้ว แต่ไปคู่กับหยังเจ็ดนี่ คู่กับหก เจ็ดคู่กับหก
ครับ
หกเจ็ด หกสาม หกศูนย์ ถ้าเป่าต้องเป็นหกหก
อืมนี่คือตัวกัน
นะ แมนคือตัวกัน นี่นี่ มีสิทธิ์เป่าได้
งวดนี้
วันเสาร์เออมีสิทธิ์เป่าได้
อืม
แล้ว แปดนี่คู่กับหกอยู่แล้วเนาะเออ
ครับ
แม่นบ่เขียนลงกับเบิ่งว่าคือเป็นตัวเด่นคู่กันอยู่แล้วหกแปดคู่แรก
ครับ
คู่ที่สองมากับเจ็ดแปด สามแปด ศูนย์แปด มีเท่านี้
ครับผม
เลขงวดนี้เนาะจะมีหน่อยคู่
ครับ
ตามเฮ็ดไว้ว่ามีส่ำนี้แหละ
ครับ ครับผม แต่ว่าสามแปดนี่ งวดวันหนึ่งมันก็ออกแปดแปดสาม
เออมันออกแปดสามเนาะ เออมันมีแค่นี้แหละ เจ็ดแปด สามแปด หกแปดโอ้มันยังหกแปดหกแปดเขียนไว้คู่กันซื่อ
ครับ
เออตัวนี้ก็เอาหกแปดคือเขาเอาเอาไว้อยู่
ครับอ่า เห็นว่าเป็นเลขเด่นมันเถอะเลขจับ
นี่ นี่นี่เป็นตัวเด่นของมัน
ครับ
เออคันมักก็คือมักหกแปดแล้วเป็นมันเป็นตัวเด่นอยู่แล้วเนาะคือคือสุเทียแล้วเนาะ
ครับผม ครับ
ให้เป็นเป็นตัวเด่นเลยตัวนี้
ครับ
หกแปด แล้วก็เจ็ดแปด
ครับ
เจ็ดนี่คือจะมาดูแท้ทีมันบ่แน่นอนของบ่มีหัก
ครับ ครับ
มันเป็นหยังคือมาดูแท้ตามจริงแล้ว เจ็ดนี่มันดับล่างได้งวดนี่
ครับผม
ว่าหันเก้าดับล่าง
ครับ
เออแต่ซื้อใส่บุญได้ มักซื้อใส่บุญซื้อได้ ตามจริงแล้วเจ็ดงวดนี้ดับล่างเด้อว่าหันเก้าดับล่าง
ครับ
อืม เล่นใส่เก้านี่เล่นล่างบ่ได้ก็เล่นเล่นบนงวดว่าหันแต่งวดนี้ดับล่างเจ็ด แต่เล่นใส่บนเอา
ครับ
นอกกว่านั้นลงล่างได้เบิด ขึ้นบนมีตั้งแต่ตัวนี้
ครับ
แล้ว เออคู่จับที่ต่อไปคือหกสาม นี่เป็นคู่ที่ชอบ
ครับ
ในงวดนี้เนาะ
ครับผม
อ้าวมีแค่นี้แหละคู่ที่ชอบก็มีหนึ่งคู่สองคู่ตัวนี้ก็มี
ครับผม
หนึ่งคู่สองคู่
ครับผมเขียนเบอร์โทรไว้ในโปรแกรม
เบอร์โทรเนาะ
ทางล่าง
เบอร์โทร
อ่าเอาตัวใหญ่ๆไว้ข้างล่างศูนย์
ศูนย์
หก
ห้า
ห้า
หก
หก
หนึ่ง
หนึ่ง
เจ็ด
เจ็ด
สอง เจ็ด
เจ็ด
แปดห้า
แปดห้า อ่าอันนี้เบอร์โทรโปรแกรมหันมาทางได้นี่ในวันนี้โปรแกรม
อ่า นี่คือเบอร์โทรเนาะอ่าอ่าอ่า
อืมเอาบัตรครับกะที อ่า สำหรับชุดเด่นของโปรแกรมนะครับ หกแปดนะครับนี่คือชุดเด่นนะครับตัวเด่นนะครับหกกับแปดเด่นมาด้วยกันเลยนะครับ สำหรับอ่า แยกว่าไหนเป็นบนเป็นล่าง โปรแกรม
ขั้นขั้นตามจริงตัวนี้เป็นบนเด้
ตามจริงแล้วส่วนส่วนทั้งหกมันเป็นบน
อืม คือคือวางหันแมนก็คือวางหันบอกว่าสามมันมันสิมาบนมันบ่มามันไปลงล่าง
ครับผม
เนี่ยมันเลยบอกว่าเลยบอกว่าเอาแน่นอนบ่ได้
ครับผม
อืมคิดว่าเป็นบนละแล้ว
ที่โอ
สามวางหันแต่ว่ามันบ่มันบ่เป็นบน
้ ว่าเพื่อนในส่วนของโปรแกรมนี่มักคือมักว่ามันสิเป็นบน
แม่นอันที่เฮ็ดไว้นี่เฮ็ดเป็นบนเป็นล่างนี่นี่
อื
อันว่าตัวนี้ไปล่างตัวนี้มาบน
ม
แต่แต่ว่าถ้าหากลงไปล่างก็มันก็คือว่าล่ะแนวมันดิ้นได้
ครับผม ครับ ครับ
สิ่งบ่แน่นอนก็คือสิ่งบ่แน่นอนก็
ครับผม
อืมเพราะว่า
อากะ วิเคราะห์กันเบิ้ง
แม่นผู้หมุนก็อยู่บางกอกเออผู้หมุนก็อยู่บางกอกผู้บอกก็อยู่
เออขันมากับลงทุนบ่มากับพาน ภาคอีสาน
ที่ละ อยู่ภาคอีสานอยู่ในดงในป่าอยู่เฮือนอยู่ซ่านพี่ละกับผู้หมุนมันละไกลกันแท้
<laughs> ครับ เอาก็ลองวิเคราะห์เบิ่งครับพ่อพี่น้อง เอฟ ซี สำหรับเบอร์โทรนะครับ ผู้ใดอยากได้ชุดพิเศษนะครับ จาก
ครับ
พ่อแก่นก็ลองโทรถามเบิ่งนะครับลองโทรปรึกษาเพิ่นเบิ่งอันนี้ก็เพิ่นก็สิให้แนวทางพ่อพี่น้อง เอฟ ซี ได้อ่าบ่น้อยก็หลายอืมก็ลองไป อ่าเว้าไปคุยกับเพิ่นเบิ่งในส่วนงวดวันที่ สิบหก ตุลาคม สองห้าหกสี่ นี่นะครับเพิ่นก็ให้แนวทางมาซ้ำนี่ครับ แต่ว่าก็ บนมีโอกาสเป็นล่างนะครับล่างมีโอกาสเป็นบน
แม่นแม่น
อ่าบ่ได้เน้นย้ำชัดเจนว่าจะเป็นตัวใดนะครับ ว่าเพิ่นเลขดับของอ่างวดที่มานี่ ตัวใดดับก็
ดับเก้า
ดับเก้าหยัง
ดับเก้าซื่อๆ
เอาว่าดับเก้าเก้าล่าง
เก้าล่างดับเก้าล่างเอองวดนี้ก็ดับเจ็ดล่าง
อ่าดับเก้าล่างครับ
เอองวดนี้คันมันเขียนไว้ก็สิว่าดับเจ็ดล่างล่ะงวดนี้
ครับผม
เออถ้าติดเจ็ดนี่คือซื้อขึ้นบน
ครับผม เจ็ดซื้อเป็นบนนะครับ ในในในส่วน อ่าบนนี่ดับหยังบัดนี้พอ
บนบ่บ่บ่รู้ว่าตัวใดเป็นตัวดับแต่ว่ารู้แต่ว่าดับล่าง
โอ้บนบนไม่มีดับ
ว่าแม่น
อ่าบ่บ่บ่ทันได้คำนวณ
แม่นถ้าหากว่าดับล่างนี่คือซื้อขึ้นบนโลดไอ้ที่ว่าตัวใดมันรับดับอยู่ล่าง
ดับบน ครับผมโอ้อ่ะโอเค ถ้าถ้าว่าดับล่างนี่ก็คือซื้อบนเลย
แม่นแม่นคือซื้อขึ้นบน
อืม ครับ อ่ะจะได้ก็ได้ความชัดเจนจากอ่าพ่อแก่นนะครับอ่าก็สำหรับคลิปนี้นะครับพ่อพี่น้องชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
งวดนี้น่าน่าเด่นเลยแท้เพราะว่าเลขบ่หลายคู่เนาะ
เลขบ่หลายงวดนี้ครับ
อืมเลขบ่หลายคู่เด้
งวดก้อนหลายก็นี่
งวดงวดก่อนหลายกว่านี้งวดก่อนมีห้าคู่ อย่างละห้าคู่
งวดก้อนหนาไปหันกะกะหลายอยู่
ก็หลายอยู่
อ่ามีงวดนี้ล่ะพ่อเบิง
มีงวดนี้ละน้อยลง
ครับ ให้ว่าเขาโป้เขาโป้สองงวดมากครับพ่อพี่น้องครับสาเหตุที่แอดมาติดตามนี่ก็คือได้แนวทางจากพ่อแกนอยู่นะครับเพราะฉะนั้นพ่อพี่น้องก็ลองเอาไปเป็นแนวทางเบิง นะครับตั้งช่องก็ให้เป็นแนวทางเท่านั้นคือกัน อ่าถึงผิดอย่าว่ากันครับพ่อพี่น้องครับ
ครับครับครับ ถือผิดอย่าว่ากันถ้าหากว่ามันถูกก็ถือว่าโอ้โหป่านนั่งอยู่ในพุ่นน่ะเนาะ
ครับ เออ
มันก็บ่มีผู้อรหันต์จักคนคือว่าล่ะอืมคันว่ามันพลาดไปก็อย่าว่ากันเออสิ่งบ่แน่นอนคือของบ่มีหากมันดิ้นไปได้ทุกรูปแบบอืม
เออแม่น ครับผม ครับผม
ก็
ให้ใช้สติเยอะๆเนาะพอเนาะ
เออใส่สติใส่กรุณาญาณในการรับชม
ครับ
ใส่สติให้มากๆมันจั่งค่อยสิ มีความมั่นใจว่าจะเอาตัวใดตัวใดเป็นตัวใดอืมมันจั่งจะบ่พลาด
ครับ
เอา
เอาตัวเนาะชัดเจนเนาะ
ให้ ครับ ให้
เอาจากนั้นก็ขอบคุณพ่อแกนหลายๆนะครับสำหรับคลิปนี้ครับ
ครับครับ
ค่ะสวัสดีค่ะพ่อ
ครับผมขอบคุณ
ครับ
ค่ะ
พ่อแกนหลายๆครับ
ครับครับครับ สาธุขอให้ YouTube ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยมั่งมีเงินทองเงินไหลกองทองไหลมาสู่กระเป๋าเสียกระเป๋าผ้าอย่าได้ขาดให้เป็นดังนั้นตกปากทางให้ไหลเข้าสู่ทางเด้อสาธุ
ค่ะ
สาธุ
สาธุ
โอเค